เดี๋ยว วันนี้จะพาทุกคนมาดูอะไรหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผม อยู่บ้านอยู่ๆก็มีเสียง ตู้ม ผมก็คิดว่า มีคนมาหาเรื่องคิดว่าใครเอาระเบิดมาโยน ที่แท้ ก็ไม่ใช่ระเบิดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แหละระเบิดเมื่อกี้ เห็นไหมนั้นมันหลุดเลย อยู่ๆได้ยิน ตู้มผมก็ตกใจจน พากันกระโดดจนคิดว่าใครเอาระเบิดมาโยนเล่น นี่ไงครับ ตัวที่ทำให้ระเบิด ตัวนี้แหละ นี่แหละครับ สงสัยมัน คงไม่มีงานทำมันก็เลยขึ้นไปเล่น บนเสาไฟฟ้า ผลสุดท้ายก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับ ผมก็บอกมันแล้วนะครับบอกว่าอย่าขึ้นไปเล่นที่สูง มันอันตราย แต่มันไม่ฟังครับ มันดื้อครับผม อยู่ๆมันก็อยากขึ้นไปเล่น บนเสาไฟฟ้า สุดท้ายก็ โดนไฟช็อตตายครับผม ได้ยินเสียงดังมากเลยครับ ผมอยู่แถวนี้กระโดด ตกใจ ทุกคนเลยครับ เสียงดังมากได้ยินตู้ม คิดว่าใครเอาระเบิดมาโยนเล่น สุดท้ายก็ตาย บอกมันมันก็ไม่ฟัง ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ